สวัสดีครับผมธันวาคาเฟ่นะครับ วันนี้เราอยู่กับ map Arise Crossover กันอีกแล้ว นี่เห็นผมตังเยอะๆเนี่ยกับเพชรเยอะๆเนี่ย เพราะว่าผมโต้รุ่งนะยันเช้าเลยแล้วไม่ได้อัดคลิปไว้นะ วันนี้จะพาไปลงหอคอย100ชั้นกันนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย ผมก็บินมังกรมาที่เกาะแรกเลยนะครับ เพราะว่าผมไปหามังกรมาแล้วนะ นี่ ผมก็ไปศึกษาระบบต่างๆจากช่องนี้เลยนะ ไปดูกันได้ นะครับ ก็เข้าไปเลยนะ ตอนนี้ผมมีแรงเอสอยู่นะ น่าจะประมาณ1ตัวนะครับ เดี๋ยวรอมันโหลดเสร็จกันนะ โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วนะ เดี๋ยวดูผม เคลียร์ชิวๆไปได้เลยนะครับ เอาล่ะ โอเค เดี๋ยวผมจะตัดไป ตอนที่เวลาใกล้หมดแล้วนะทุกคน100ชั้นเคลียร์ได้ไม่ถึง20ชั้นเลย เอาตัดไปเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เวลาก็ใกล้หมดแล้วนะ เดี๋ยว ผมน่าจะตีได้อีกประมาณ อีกหนึ่ง น่าจะอีกหนึ่งตัวนะ โอเค เดี๋ยว ตีไปเลยครับ โอเค เวลาหมดละ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับหอคอย100ชั้นของผม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย